ด้านที่ 1 บริบทสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ตั้งอยู่เลขที่ 51 ถนนสถลมารค ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดเทศบาลเมืองวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มการศึกษาท้องถิ่นที่ 10 ประวัติโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มีชื่อเดิมว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลธาตุหนึ่ง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2460 ปัจจุบันอายุครบ 108 ปี โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ เดิมอาศัยศาลาวัดวารินทรารามเป็นที่เรียน เปิดทำการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-4 ครูใหญ่คนแรกคือ นายยัน โชคอุดม เมื่อปีพุทธศักราช 2467 นายอำเภอวารินชำราบ ได้ย้ายโรงเรียนจากศาลาวัดวารินทราราม มาเปิดสอนใหม่ที่บริเวณที่ทำการไปรษณีย์ปัจจุบัน ปัจจุบันมีบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 102 คน และมีนักเรียนทั้งหมด 1,846 คน บริหารงานโดย ดร.สราวุธ ทองปัน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวิสัญศยา แก้วพิกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวสิรินภา คนมั่น รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นายอัคราธร อ่อนยอ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ และนายรณกิจ ก้อนภูธร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและบริการ
โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีการจัดการศึกษาเพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีโครงสร้างการบริหารการจัดการของโรงเรียนที่มีคุณภาพ เริ่มตั้งแต่คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่เป็นส่วนขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพของการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ที่ในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในศตวรรษที่ 21 การเข้าสู่สังคมดิจิทัล โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ จึงจำเป็นต้องมีการจัดการเรียนการสอนให้ตรงกับสมรรถนะและความต้องการของนักเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โดย พัฒนาสถานศึกษาให้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัย แต่ละสายชั้นมีห้องเรียนที่เพียงพอ โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยจัดหลักสูตรที่ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถสื่อสารภาษาไทย โดยใช้แนวทางการจัดกิจกรรมโรงเรียนสาธิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้นักเรียนได้รู้จักสื่อการสอนที่พัฒนาการอ่านและการคิดคำนวณ นอกจากนี้โรงเรียนยังเปิดหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สำหรับนักเรียนที่มีความสนใจและถนัดในวิชาดังกล่าว ในระดับประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 6 เป็นหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติ และมีครูต่างชาติทำการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ นอกจากการพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนยังจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนมีมารยาทที่ดี ประพฤติตนเป็นคนดี และมีคุณลักษณะที่ดี สามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ด้านที่ 2 บริบทชุมชน ชุมชนชลประทาน อำเภอวารินชำราบ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 100 ปี เดิมชื่อบ้านริมคำน้ำแซบ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2497 กรมชลประทานได้สร้างอ่างเก็บน้ำ และมีคนย้ายเข้ามาอยู่จำนวนมากขึ้น ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวทหาร เพราะติดกับมณฑลทหารบกที่ 22 เลยเรียกชุมชนนี้ว่าชุมชนชลประทาน ปัจจุบันเป็นชุมชนในเมือง อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่ค้าขาย รับจ้าง และเป็นข้าราชการ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ใกล้กับโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ และพื้นที่ชุมชนติดกับตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบ ทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมือง อีกทั้งแหล่งน้ำในชุมชนชลประทาน เป็นพื้นที่สำคัญในการจัดประเพณีสำคัญต่างๆ อย่างเช่นประเพณีลอยกระทง ซึ่งถือว่าต้องพบกับปัญหาขยะหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และชาวบ้านในพื้นที่จึงได้เกิดไอเดียการรวมกลุ่มของชาวบ้านในชุมชนชลประทาน โดยแกนนำของคุณพ่อประสิทธิ์สุทธิพันธ์ที่ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของชุมชนในการจัดการขยะ เป็นผู้พัฒนาชุมชน ปลูกฝังให้คนในชุมชน รู้จักการแยกขยะ และปัญหาขยะต่างๆที่พบเจอในชุมชน จนชุมชนนี้เกิดความสะอาด และเป็นชุมชนปลอดขยะ และท่านยังได้ให้ความรู้กับนักศึกษาฝึกประสบการณ์ชั้นปีที่ 1 ในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนนี้ด้วย
ทั้งนี้ชุมชนชลประทานยังได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ให้รู้จักพอมี พออยู่ พอกิน และพอใช้ โดยมีการจัดการปลูกพืชผักสวนครัว ทำน้ำหมักชีวภาพ และปลูกพืชผักสมุนไพร เพื่อเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้ปลูกมากกว่า 73 ชนิด อีกทั้งยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ส่วนที่เกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนชลประทาน จากการที่ชาวบ้านร่วมมือร่วมใจรักษาความสะอาด และยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของชาวบ้านในชุมชน จนได้ทำให้ได้เป็นต้นแบบชุมชนปลอดขยะ ระดับจังหวัดและระดับประเทศ ที่มีการได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย และยังได้นำความรู้จากการจัดการขยะ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาถ่ายทอด ส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ รู้จักการแยกขยะ การจัดการขยะอย่างถูกวิธี เชื่อมโยงศาสตร์พระราชา ทำให้มีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ ที่สำคัญยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการนำขยะเหลือใช้มารีไซเคิล เช่น กระเป๋าจากสิ่งของเหลือใช้ ไม้กวาด ที่ทำจากขวดพลาสติก ที่ถือว่าเป็นหัตถกรรมของชาวบ้าน สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน